สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับสัปดาห์นี้ฮะเราก็ยังอยู่ในสัปดาห์แห่งความรักครับและวันนี้ฮะผมก็จะมาสอนเพื่อนๆแต่งเพลงรักครับและนี่ฮะน้องโหน่งครับ เพื่อนวัยรุ่นนักดนตรีครับผม
วันนี้แต่งเพลง
แต่งเพลงครับ
ไม่เอาเหมือนคราวที่แล้วแล้วนะ
นี่คือสายหกครับและการสอนดนตรีวันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ฮะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
วันนี้มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้สอนแต่สายพอเบสิกจะได้แน่นๆไง
เดี๋ยว
คราวที่แล้วที่สอนกีตาร์มันตลก
เสียเวลาอันนี้จริงจังเลยนะ
จริงจังอันนี้จริงจัง
อ่าเดี๋ยวเทียบคีย์พี่เอกเล่นคีย์
อ่า
E ใช่ไหมไอ้รักไม่ใช่รางวัลอะไรพี่ร้องคีย์
เออ เออ
E
อ่า
คีย์เนี้ยได้เรื่องความรักของพี่ดีกว่ามามันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลุยเนื้อกันมา
อ่า ความรักของพี่เหรอ
ครับ
จำไม่ได้ว่ะ
จำไม่ได้
เออ
เอาล่าสุดเนี่ยจำไม่ได้เลยเหรองั้นเอาของคนอื่นก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าความรักทั่วไปก็แฟนกันรักกันกุ๊กกิ๊ก
โอ้โหโหน่งก็บอกแล้วไงว่าพี่อยากเขียนความรักของพี่ลงไปในเพลงร้องให้คนแบบว่ารู้ว่าพี่มีความรักแบบไหน
ง่ายๆ ได้มางั้นลงเนื้อเลยความรักของพี่เอก
จำไม่ได้อ่ะ
งั้นก็เอาความรักของคนอื่นก็ได้รักทั่วไปก็ได้รักหมารักแมวอะไรเงี้ยเราคิดยังไงเออเรามองยังไงน่ารัก
ไม่เอาไม่เอาของคนอื่นไงเอาของพี่ดิ
ก็ว่ามาสิว่ามันเป็นยังไงเล่าเรื่องของตัวเองอะ
ก็มันจำไม่ได้ไง
จำไม่ได้ได้ไงวะล่าสุดเนี่ยอะคนล่าสุดเนี่ยอะนานมากเลยไง
สองอาทิตย์แล้วนะเว้ย
งั้นก็เอาเรื่องคนอื่น
แล้วคนอื่นก็อย่าไปเขาดิ
ก็ตัวเราเองเราจำได้ไหมเล่า
ก็เอาของกูสิคะ
เอาเริ่มเขียนท่อน เอ เขียนมา
ก็กูก็กูจำไม่ได้ไง
งั้นไปเรื่องของคนอื่นไป
อย่าไปคนอื่น
งั้นเอาเรื่องมึงเอง
ก็กูจำไม่ได้
พี่เอกเอาเรื่องมึงเองดิ
ก็กูจำไม่ได้ไง
ความรักไงพี่ทั่วไปรักหมารักแมวน้ำขุ่นมาตินรักแมวมาติน
ไม่เอาคนกับคนสิวะ
ก็เราก็รักสัตว์ก็เป็นความรักไง
มันเป็นความรักวันวาเลนไทน์ไงวาเลนไทน์
แล้วตกลงจะเอาเรื่องตัวเองหรือเรื่องคนอื่น
เอาเรื่องกู
ก็เริ่มสิเริ่มเนี่ย
ก็กูจำไม่ได้
มันนานหรือไงล่ะ
สองอาทิตย์แล้วไง
ก็ต้องจำได้ที่เพิ่งผ่านมาเอง
ไม่แต่งแล้ว
อ้าวเอ้ยอะไรวะ